น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรพริกสดทำง่ายต้นทุนต่ำรสชาติจัดจ้านอร่อยมาก ส่วนวิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ใช้น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมน้ำกระเทียมดอง 200 ml น้ำส้มสายชูใช้ทั้งหมด 350 ml เกลือก็กะปริมาณเอานะคะลูกชิ้นใส่ไปประมาณ
ส่วน
3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่ผงนัวไปอีกสักนิดหน่อยรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยจะออกหวานนำเปรี้ยวเค็มตาม ส่วนผสมก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ไปปรับสูตรรสชาติตามชอบได้เลย แล้วก็นำน้ำจิ้มไปตั้งไฟเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขามีความเหนียวความหนืดขึ้นที่ขายลูกชิ้นจะทำเป็นน้ำจิ้มสูตรมะขามนะคะ
ปกติ
แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบกินน้ำจิ้มมะขาม
ที่สำ
คันมะขามเปียกเขามีราคาสูงนะคะ เอามาทำน้ำจิ้มทีนึงเนี่ยก็หลายบาทเลย พอดีว่าวันนั้นพี่ลูกชิ้นไปกินลูกชิ้นปิ้งที่หน้าเซเว่นยางใช้เขาทำน้ำจิ้มอร่อยมากรสชาติจะออกไปทางน้ำจิ้มไก่ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหอมพริกหอมกระเทียมรสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลย
รส แต่เรา
ก็ไม่กล้าถามสูตรน้ำจิ้มเขานะคะ เพราะว่าเป็นแม่ค้าลูกชิ้นปิ้งเหมือนกัน ก็เลยกลับมา search ข้อมูลในเน็ตดูเจอเป็นน้ำจิ้มสูตรพริกสดนะคะ คล้ายๆกันเลย น้ำจิ้มลูกชิ้นที่เราตั้งไฟเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องพักให้เย็นก่อน แล้วเราก็จะมาตำรากผักชีพริกสดกระเทียมใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ รสชาติจะได้แซ่บๆปิดท้ายด้วยการโรยใบผักชีแล้วก็กระเทียมกลีบเล็กเป็นอันเสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มสูตรนี้ต้นทุนต่ำนะคะ เราไม่ได้ใช้มะขามเปียกแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ใช้เป็นน้ำส้มสายชูแทนน้ำจิ้มที่ออกมารับรองเลยนะคะ
รสชาติ
ว่าแซ่บจัดจ้านอร่อย ถ้าทำน้ำจิ้มสูตรนี้ลูกชิ้นปิ้งขายดีแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าสีสันเขาน่ากิน วันนี้เราขายลูกชิ้นปิ้งทั้งหมด 6 กิโลทำน้ำจิ้มมาใหม่ขายหมดอย่างรวดเร็ว ลองไปทำกันดูนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้จะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้